แต่เท่าที่ทราบมาทางคุณชัยวัฒน์เนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง drawing นะฮะแล้วทีนี้ถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเปรียบเทียบเชิงของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับ การสเก็ตภาพโดยใช้เทคโนโลยีหรือระบบคอมพิวเตอร์ กับศิลปะยุคเก่าที่เรามีเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันได้ยังไงว่ามันอะไรมันจะให้ความสำคัญกว่ากันหรือมันจะดูไร้ความสำคัญไปไหมกับศิลปะในยุคที่เราเรียนกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆการ drawing เป็นพื้นฐานของศิลปะ ซึ่งไม่มีทางลบเลือนไปได้
ครับ
สมมุติว่าในการสเก็ตภาพใบหน้าคนร้าย เชื่อไหมว่าในต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีการสเก็ตด้วยดินสออยู่
ครับ
นะครับ ยังมีในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มี ผมเคยไป อบรมสืบสวนที่สหรัฐอเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตันดีซี
ครับ
นะครับ ก็ได้ไปสัมผัสกับหน่วยงาน FBI Homeland Security นะครับหรือ HSI เนี่ย ก็ มีการ ทำงานในเรื่องของที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสเก็ตภาพคนร้าย การสเก็ตภาพเด็กหาย ซึ่งการสเก็ตภาพเด็กหายเนี่ยก็เป็นการสเก็ตภาพให้มีอายุเทียบเท่าปัจจุบัน เขาเรียกว่า กระบวนการ age progression ซึ่ง ในส่วนของการทำงานของเขาเนี่ยบางสถานการณ์เนี่ยเขาก็ยังมีการใช้ดินสอสเก็ตภาพอยู่ บางสถานการณ์ก็ใช้คอมพิวเตอร์ อันนี้เราก็จะถูกมองไปว่า ถ้าเราจะไปมองว่าการสเก็ตภาพด้วยดินสอ หรือว่าการ drawing อะไรต่างๆเนี่ยเป็นยุคเก่าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ อันนั้นคือพื้นฐานหรือรากเหง้าของหรือทักษะของคนเรียนศิลปะทุกคน
ครับ
นะครับ ทุกคนจุดเริ่มที่จะมาเรียนศิลปะเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดเลยก็คือการที่จะต้องมาหัดฝึก drawing รูปวงกลมรูปไข่รูปสามเหลี่ยมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเขียนหุ่นนิ่ง
ครับ
ถ้าเราจำกันได้นะครับ หุ่นปูนที่เป็นหุ่นปูนขาวๆซึ่งสมัยนั้นเราไปเรียนเนี่ย เราไปฝึกในช่วงปีแรกๆเราก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงเอาอัดปูนปลาสเตอร์สีขาวมาให้เราเขียน
ครับ
นะครับทำไมมันอะไรที่มัน ดูดีกว่านี้ อันนี้คือความคิดที่เรายังไม่เข้าใจ นะแต่พอเราไปศึกษาจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่ย้อนกลับไปเมื่อกี้เนี่ยที่พูดถึงว่านักศิลปะเนี่ย ผู้ที่เรียนศิลปะเนี่ยจะฝึกให้มีการสังเกต ก็คือเรื่องของ น้ำหนักแสงเงาซึ่งบนสีขาวเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนมากเลยถ้าเราไม่มองถ้าเรามองมันผ่านเราจะไม่รู้เลยว่าแสงเงามิติของมันบนวัตถุสีขาว นะฮะ มันยากมาก มุมนิดหนึ่งน้ำหนักเนี่ยคือในวัตถุสีขาวเนี่ยแสงขาวสุด ดำสุดเนี่ยมันไม่ใช่สีดำแล้ว
อืม
มันเป็นสีเทาอ่อน
อืม
น้ำหนักวันรูของสีมันจะสั้นมากเลยตามที่จริงๆแล้วมันต้องมี 7-8 ระดับนะไล่อ่อนไปแก่แต่พอมาเจอบนปูนปลาสเตอร์เนี่ย โอ้โหมึนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จนทำให้เราเข้าใจในเมื่อเรียนมาได้แค่เรียนมาได้ปีถึง2 ปีนะ
แล้วตรงนี้ใช้เทคนิคหรือใช้แนวทางยังไงในการมองอะค่ะ
จริงๆคนเรียนศิลปะเนี่ยจะรู้ทุกคนนะครับว่าเริ่มจากการสังเกตเลยนะครับเริ่มจากการสังเกตอย่างความละเอียดอย่างมากนะครับที่เราจะแยกให้ได้ว่า คือศิลปะเนี่ยคือการเขียนภาพเนี่ยมันจะถูกเขาเรียกว่า เหมือนเป็นภาพลวงตามกันนะ
อืม
ภาพศิลปะเนี่ยคือบนกระดาษเนี่ยเขียนยังไงให้มันดู
ค่ะ อ๋อ
มีมิติ ลึกตื้นหนาบาง อันนี้คือภาพลวงตา
อืม
เราดูภาพเขียนเนี่ย จาก แผ่นกระดาษเรียบๆแต่เราดูแล้ว มีระยะ อย่างรูปทิวทัศน์มีอันนี้อยู่ใกล้นู่นอยู่ไกลอะไรต่างๆเหล่านี้จะถูกหลอกด้วยน้ำหนัก
มิติของภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มิ ติของภาพจะถูกหลอกด้วยน้ำหนักของ การแรงเงาหรือว่าสีครับ
อ๋อค่ะตรงนี้มองว่าเราเลือกทางเดินถูกต้องแล้วไหมคะพึงพอใจกับตอนที่เราเป็นอยู่ไหมคะ
จริงๆแล้วเดินถูกต้องไหม คนเราเนี่ยถ้าคิดจะทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดก่อนนะฮะ
ค่ะ
เราอย่าเดินก่อน
อืม
คิดก่อนเดินฮะ เพราะนั้นผมก็มองว่า ก่อนที่เราจะเดินมาเนี่ยเราก็มองแล้วปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย มันคงมีเยอะแยะ นะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ โรยด้วยกลีบกุหลาบหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ เราเข้ามา เป็นร้อยตรีร้อยตำรวจตรี
อ๋อ
นะครับความคาดหวังไว้สูงสุดเนี่ยคือพันตำรวจตรี
ค่ะ
และในใจก็ยังคิดว่าพันตำรวจตรีเนี่ยจะได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้แต่ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดี
อืม เก่งด้วยนะคะไม่ใช่โชคดีอย่างเดียว
แต่ถ้า ใช่ถ้าได้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแต่ถ้าไม่ได้
ค่ะ
แค่ร้อยตำรวจเอกเราก็ น่าจะพอใจแล้วเพราะจากสิ่งที่เรา ชีวิตเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเราก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวมายศก็ไม่มี
ค่ะ
อะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ยศก็เป็นเพียงสิ่งที่ สร้างความภูมิใจให้กับเรา
ค่ะ
นะครับในการที่จะทำงานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ยังจะขอบอกไว้เลยว่า มันก็คือ การทำงานของเราอ่ะอันนั้นจะเป็นความสุขที่สุด
อืม
ยศหรือตำแหน่งหรือหน้าที่การงานอะไรเนี่ย จะเอาไปวัดว่าเราประสบความสำเร็จหรือเรา ทำงานมันก็ไม่เป็นรูปธรรม
อืม
แต่ถ้าการทำงานเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าระยะเวลาที่เรารับราชการตำรวจมาเนี่ย ตอนนี้23 ปี23 ปี
โอ้
นะครับ
ค่ะ
เราได้ทำอะไรมาบ้างอันนั้นเป็นรูปธรรมที่อยู่ในใจเรา
ค่ะ
ตลอดไป